ปู่เจ้าสมิงพรายเทพเจ้าที่ถูกถ่ายทอดมาหลายต่อหลายชั่วอายุคน ตำนานเล่าขานนี้เป็นที่กล่าวขานในดินแดนภาคเหนือและมีระบุเป็นตำนานในเรื่องลิลิตพระรอ ที่กล่าวถึงปู่เจ้าสมิงพรายว่าเป็นฤาษีที่มีฤทธิ์ในทางโลก อาศัยที่อาสมบนภูเขา เรื่องนั้นระบุข้อมูลไว้ด้วยว่าท่านนั้นมีฤทธิ์แปลงกายเหาะเหินเดินอากาศ ชื่อของปู่เจ้าสมิงพรายรู้จักและยอมรับนับถือกันกว้างขวาง ในหมู่ผู้ที่สนใจตำราวิชาทางไสยเวท ทางสำนักสักยันต์ก็มักนิยมนำมาเป็นลายยันต์เปรียบเสมือนเป็นยันครูก็ว่าได้ พุทธคุณของยันต์ปู่เจ้าสมิงพรายนั้นเด่นทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม